อยู่เฉยๆทำไมอะ อยู่เฉยๆทำไมฮัลโหลวิ่งหน่อยก็ได้นะ คำเตือนก่อนดูวิดีโอนี้อย่าลืมนอนระหว่างดูด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์คุณนนดูทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ ซูชิมาม่า part ที่ เท่าไหร่อ่ะ เก้า เก้าไปหรือยังเก้าหรือสิบนี่แหละไม่เก้าก็สิบเนาะผมลืมอีกแล้วอะลืมทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อัปเดตบันทึกอัปเดตเครื่องรางแล้วสามชิ้น มีของขวัญใหม่รออยู่นะเจ๊ะ โอเค เอ่อเดี๋ยวขอไปรับของขวัญที่วัดก่อนเนาะ เฮ้ยดาบยังอัปเกรดไม่ได้อีกเหรอ อยากอัปเกรดดาบอะ เฮ้ยชวับนี่โรเตะ ขอของขวัญหน่อยนะครับ ในท่านผู้ทวงแค้น หนังสัตว์ห้าชิ้น
なぜ蒙古はあのお方を捕らえた。
โอ้เหล็กกล้า เดี๋ยวด่วนตรงนี้แล้วก็ไม้ยิ้วไม้ยิ้วอะไรสักอย่าง
太刀を鍛えて差し上げましょうか。
ดาบคาตานะ
酒井様、十分な素材をお持ちください。
เหล็ก คุณมีสี่ ชิบหายแล้วเหล็กไม่พอเหรอนี่ ทันโต
また頼むぞ。
ไม่พอเหมือนกันเดี๋ยวค่อย
その太刀が錆を
ค่อยมาใหม่แล้วกัน
ますよう。
คนทำธนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ชึบ
鎧を整えてもよろしいでしょうか。
ข้ามาแล้ว
さあ、私にお任せください。
เอาเอานี่มันชุดก่อนดีกว่า ชุดโลนิน ความเร็วในการตรวจจับศัตรู อะไรสักอย่าง เพื่อความเสียหายที่ได้รับทั้งหมด ลดลงปานกลางนี่อย่างมาก เฮ้ยเอาไงดี นี่ปานกลางปานกลางเนาะ ให้อย่างมากทั้งคู่ เอาลดความเสียหายที่ได้รับลดลงดีไหม เอพาลินินเอาเลยดีกว่าของมีเยอะอยู่
これで安全です。
นี่พลังชีวิตเพิ่มเยอะขึ้น และ อันนี้คือถ้าเราซื้อไปไม่มีของพอแน่นอน อันนี้มันบวกอย่างมากหมดเลย พลังใจสิบห้าเท่ากันหมดแต่นี้สามสิบ ชุดโลนิน เพิ่มระยะโจมตีและประชิด จำนวนหนึ่ง ปานกลางจำนวนหนึ่งเอง ในชุดก่อนนี่แหละถึกทน
あなた様のお役に立ててよかった。
นั่นอะไร ใครไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ
志村様のことだろう。
พวกเจ้า มีใครรู้บ้างว่าช่างทำธนูอยู่
昔琵琶法師を
ที่ใด ไอ้บ้าเอ้ย ช่างทำธนูอัปเกรดหนึ่ง
追いかけ回してお話をすべて聞かせてもらった。
ช่างทำธนูอยู่ตรงไหนอะ ฮัลโหล
どの話が良かった？
มีใครอยู่ไหมครับ
忘れがたいのはみっつだ。
เอ๊ช่างทำธนูอะตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงลูกดอก
弓の手入れをいたしましょ私ならば
ข้าตรวจสอบดูแลให้ธนูท่านอยู่ในสภาพที่
あなたの弓の力を引き出せます。
それは頼もしい。ぜひ見てくれ。
ดีที่สุดได้นะ เจ้าทำได้มากน้อย
もったいないお言葉。では素材をお持ちくださいませ。
แล้วแต่สักอย่างนับแก่ของข้าที่ได้ปรับแต่งอาวุธของท่าน
その後は私が。
แล้วที่เหลือไว้ใจข้าได้เลย ธนูสั้น ไม้ไผ่ ความเร็วในการน้าวสาย
長尾忠頼様も羨む弓です。
โอเค ความเร็วนี่แหละ
恐れながら素材が足りないようです。お侍様。
เรียบร้อยจ้า
多くが来る前にさあ、
อัพสามขั้นพอธนูนี่
お納めください。いずれにせよ金がなかった。
ชึบอุ้ยน้าวน้าวไวมาก โอเค ไปต่อ เควสสีทอง บันทึกของจีนใช่ไหมเอ้ย เออ นี่คืออะไรอะ เครื่องราง เครื่องป้องกัน นี่ใคร ข้าใช้ผู้หนึ่ง อืม เดี๋ยวไป quest ทองดีกว่า เตาหลอม อะไรสักอย่าง ทางไหนใกล้สุด โรงหลอมโคมัตสึ อ๋อ ไอ้ที่คุณทากะไปใช่ไหม พาผู้ในประเทศไปที่รังจิ้งจอกดีกว่า ครั้งนี้มาหาพ่อหน่อย โอเค ไปแล้ว
いつか穏やかな旅に出ようか。
สายลมพาฉันไปที ตรงนั้น ต้นทางนี้ไป ที่โรงหลอมโคมัตสึ เพื่อให้ทากะหลอมดาบให้เราหรือเปล่า มาสู้กับหมีเมามันเลยอะ อยากได้หนังสัตว์อยู่นะ แต่ไม่มีเวลาว่าง เราต้องทำ quest พลังใจเรามี ห้าจุดห้า อัน เลือดค่อนข้างเยอะขึ้นละ เอ้ย โอเค โอเค ทางลงปกติ เกือบไปแล้วครับ เกือบล้มคุกคาน เอ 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 ต้นไผ่ เห็นก็เก็บ นั่นเหรอ ใช่หรือไม่ เอ่อ คาเงะลงไม่ได้ เดี๋ยวเราลงลงแทนแล้วกัน คาเงะ เดี๋ยวค่อยเรียกตอนลงไปถึงด้านล่างก็พอ ตรงนี้ค่อยๆลง ค่อยๆลง เขตมองโกเหรอ โรงหลอมโคมัตสึ เขตมองโก เอ่อ ตรงนู้น วิ่งผ่านเมืองไปเลย อุ้ย อุ้ย มีคนโดนฆ่าเยอะมาก
小松だ。
รอยเลือดเต็มเลย
小松だ。
โคมัตสึอยู่หน้าอะไรสักอย่าง
小松だ。
ทากะน่าอยู่ที่นี่
ユナとタカがおるはず。
ใช่แล้ว น่าอยู่ที่นี่นี่แหละ แต่ไม่รู้ที่ใด ค้นหาโรงหลอมโคมัตสึเพื่อหายูนะและทากะ ไฟ เอ่อ นี่แหละ ควันหลอม จุดไปได้ไม่นานนี้เองในโดนบุกมา เมื่อไม่กี่วัน เอสำรวจบ้านไปเลย มองอะไรไม่เห็น มันมืดมากบ้านหลังนี้ขอขึ้นชั้นสองนะ มีใครไหม ฮัลโหล เงียบกริบเลย เฮ้ยอะไรอะ ของใครมาซ่อนด้านหลังนี่ ไอ้นี่อะไรเอ่ย ระเบิดก่อติด ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เลย เอ มันหาเอ้ยตรงนู้นหรือเปล่า ต่อดูว่าต่อสู้บริเวณใกล้เคียงข้างในมีการต่อสู้
いさかいか？
กำจัดพวกมองโก วบ โอเคสังหารได้ตัวหนึ่ง วบชวบตาย เอานั้นอยู่นะนี่เกือบเอ้ยเอ้ยยิงผิดดอก เดี๋ยวยิงดอกไฟ ท่านอยู่นะเอาผมยิงสกัดให้แล้ว เอ้ยลืมลืมบล็อกบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ เอ้ย ฮึบ เฮ้อ โอเคหิวไปเลย ไอ้บ้าเอ้ย ลืมเลยอะว่ามันบล็อกไม่ได้เอายังไม่ตายอีกเหรอเอาอีกตัวนี้ว่ะ ท่านท่านยิงสิเอ้ยยิงวืด สวย ท่านอยู่นะใช่ไหมระบบนั่นอะ
言うな、
อยู่นะ
お主か。
ジン、
นั่นเจ้าหรือ
待ってたよ。
มาจนได้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทากาอยู่ไหน
何が起きた。タカはどこだ。
村の連中と隠れてる。
ซ่อนอยู่ในซากเมืองโคมัสึ
ここも蒙古に襲われた。
มองโกบุกมาเมื่อกี่วันก่อน
手向かえば殺され、
พวกมันจับนักโทษไป
ほとんどが捕虜にされたよ。
ฆ่าทุกคนที่ต่อต้าน
残りのものを奪いに戻るはず。
และพวกมันกำลังย้อนกลับมาเผด็จศึก
今のは石膏だ。
พวกนี้เป็นหน่วยสอดแนมแต่อีกไม่นานกองทัพหลักจะตามมา
ほどなく軍勢が押し寄せるぞ。
なら逃げなきゃ。
เช่นนั้นเราต้องไปเดี๋ยวนี้
すぐに。
いや、村を守る。
เราป้องกันเมืองนี้ได้
はあ？
ว่าไงนะ
村の火事場も
เราต้องการโรงหลอมโคมัสึและชาวบ้านด้วย
民も失えん。望むならばお主は行け。
หากเจ้าต้องการไปก็ไปได้เลย
嫌だね。
ไม่
私も逃げるのは飽きた。
ข้าเบื่อจะหนีเต็มทนแล้ว
村の者に会いたい。
พาข้าไปพบชาวบ้านที ค้อนและเตาหลอม ว้าว เราต้องช่วยชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านตอบแทนเราโดยการสร้างดาบให้เรา ใช่หรือไม่
何人生き延びた。
เหลือผู้รอดชีวิตอยู่เท่าไหร่
そんなに多くない。
สองสามครอบครัว
ほとんどが百姓か鍛冶屋さ。
ส่วนใหญ่เป็นชาวนาและช่างตีเหล็กไม่เหมาะจะเป็นกำลังรบ
戦えそうにないね。
すべて一人で討ち取ったとは
เราฆ่าพวกมันด้วยตัวเองหรือ
見事だ。
ยอดเยี่ยม
稽古したから。
ข้าเคยฝึกฝนมาบ้าง
矢の余りはある。
เจ้าหาธนูเพิ่มได้ไหม
使ったやつを引っこ抜いて
มีที่ใช้แล้วปักอยู่ตามบ้านเรือน
また使うの。
それで十分。
กับซากศพ ก็ยังดีกว่าไม่มี อืม ไฟยังติดอยู่เลยเนี่ย ไฟไหม้บ้านหมดแล้วมั้ง เอ ตามอยู่หน้าไป คุณอยู่หน้าครับ นำเลยครับ
村のみんなを避難させてたんだけど、
ข้ามาแถวนี้เพื่ออพยพชาวบ้านไปที่ปลอดภัย
一人ここらでも生きてた。
นางยังไม่ตายเหรอ
猛虎は行った。
ปลอดภัยแล้วหรือ
しばらくは戻ってこないよ。
พวกมองโกไปแล้ว
これから火事場に向かうから
เราไปที่โรงหลอมกัน
一緒においで。
อยู่ที่กับ เอ๊ะ อยู่กับเราปลอดภัยกว่า เข้าใจไหม ไปวิ่งไป
火事場は動くか。
โรงหลอมใช้การได้ไหม
ああ、でも火はつけないよ。
ได้ แต่เราจุดไฟไม่ได้ควันไฟจะเผย
煙が出たら最後、猛虎に居所を知られるから。
ให้พวกมองโกรู้ตำแหน่งของเรา
いや、釣り出してやろう。
เราอาจใช้ควันล่อพวกมันและบังคับให้ต่อสู้ในภูมิใช้ที่เรา
さすれば地の利を生かせるはずだ。
火事場をおとりにするってわけ。
ได้เปรียบ พวกมันคงนึกไม่ถึงว่าเจ้าอยู่ที่นี่
酒井様、
ท่านซาไค
姉さん。
タカ。
อยู่นะ ทากะงั้นหรือ อืม เบียดนานไปหนึ่งนะทากะ เฮ้ย กูฉันอยากเก็บไอ้ตรงเมื่อกี้ ไอ้ลืมเรื่องเมื่อกี้
あなたのご無事を祈ってました。
ข้าสวดภาวนาให้ทวยเทพคุ้มครองท่าน
それはありがたい。
ขอบใจ
時に頼みがある。
ข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้า
何かご入り用だとか、
ยูน่าบอกว่าท่านต้องการบางอย่าง
どういったもので。
อุปกรณ์ใหม่หรือขอรับ
叔父上を救いたい。
สำหรับช่วยท่านชิมุระ
金田の木に囚われておるのだが、
เขาถูกจับเป็นเชลยอยู่ในปราสาทคาเนดะ
守りは固く。
ข้าต้องอะไรสักอย่างอย่างเงียบเชียบไม่ให้ใครเห็น
人知れず忍び込める道具がいい。
ここには火事場がある上、
หมู่บ้านนี้มีโรงหลอม
お主も腕利きだ。
และเจ้าก็เป็นช่างตีเหล็ก
最高のね。
อันดับหนึ่ง
作ることはできますが、
ข้าอาจพอสร้างอะไรได้บ้าง แต่เราไม่มีเวลา
じき猛虎が来るのでは。
พวกมองโก
村は必ず守ってみせる。
ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันยึดโคมัตสึ
任せときな。
เราจะอยู่ที่นี่
火事の助手がいります。
ข้าต้องมีผู้ช่วยยูกิโอะ
幸男という名の
แต่เราพลัด
どこにおる？
嫁を探しに行ったはずです。
หลงกัน ข้าว่ากำลังตามหาตัวภรรยาของเขาใน
村の方へ。
俺に任せろ。
ตัวเมือง ข้าตามหายูกิโอะเอง
ユナ、
อยู่นะเตรียมพร้อมรับ
戦の支度を。
できてるみたいです。
ศึกด้วย นางพร้อมเสมอขอรับ ตามยูกิโอะ ชิบหายเลย ตามภรรเมียอีกแล้ว ตรงโน้น เอ้ย เอาเรา เราว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ เล่ ขึ้นไป ตรงโน้น เห็นสายลมพัดผ่าน มาทางนี้ ตรงนั้นไง แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ย ประจันหน้าดิ ประจันหน้าดิ เฮ้ย ประจันหน้าไม่ได้ก็เปิดไปเลยครับพี่น้อง บล็อก อืม ควับ ตาย เออ เออ เฮ้ย มันฆ่าตัวประกันเหรอ ชิบหาย ตัว ตัวประกันอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวไปด้านบนเหมือนจะมีด้านบนตัวหนึ่ง โอ้นี่ไง ตัวกันอยู่ด้านบน แต่ไม่มีข้าวของให้ฉันเก็บเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันมาช่วยแล้ว
幸男か。
ยูกิโอะหรือ
はい。タカが火事場で待っておる。
ขอขอรับ ทากาต้องการความช่วยเหลือที่โรงหลอมตามข้ามาเดี๋ยวก่อนเมียกับ
お待ちを。妻と妹が川にいるんです。今すぐ案内しろ。
เมียอะไรนะ
こちらへ。
น้องเมียเมียน้อง
俺から離れるでないぞ。
เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อยู่ใกล้ข้าไว้และทำตามคำสั่ง ไปเลย ค่อยๆลงมา มาสิ อ๋อทำไมต้องออกทางนี้ด้านหลังออกได้ไม่ใช่เหรอย่อทำไม
隠れろ。
ซ่อน เข้าใจไหมซ่อนไว้ ซ่อนไว้ เลือดเต็มไปหมด สงบไว้
血を見るな。よいか。
อย่าให้มอง
わかりました。
ไปมองมันมองที่ข้าขอรับนายท่าน
ここにおれ。
เออชาวบ้านโอโนเร โอ้ ไปไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วชาวบ้านจะ อยู่เฉยๆทำไมอะ อยู่เฉยๆทำไมฮัลโหลวิ่งหน่อยก็ได้นะ ต้องก้มลงด้านล่างเข้าใจไหมมันเสียเวลาคนช่วยอ่ะ อืมแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่าเกะกะสีชาวบ้านคนเขาก็ช่วยอยู่เออเอออะเออ เออเออดีนะปาดาวใจทัน ไอ้บ้าเอ๋ย ต้องลำบากให้ฉันช่วยอีกอีก
幸男の使いだ。
ยูกิโอส่งข้ามา
生きてるの？
เขายังไม่ตายตามข้ามาเร็ว
ついてこい。火事場へ向かうぞ。
ทากาต้องพึ่งสามีของเจ้า
ムツ、
มุสึ
よかった。
เมียจ๋า
あんた、もう会えないかと思ったよ。
ยูกิโอข้านึกว่าเจ้าตายแล้ว
このお方の強さといったら
ว่าเจ็บไหม ไม่รู้ว่า
まるで鬼だよ。
ชาวไอสัตว์หุบปาก
静まれ。
หุบปากซะอุตส่าห์ช่วยเข้าใจไหม
火事場に行くぞ。
พวกเจ้าก็ยืนขวางอยู่ได้อะ
ついてまいれ。
ไม่ใช่ยืนขวางสิไอ้ก้มก้มขวาง ไอ้ด้านบนนี้ตรงด้านหน้านั้นมีน้ำ อะไรอะเฮ้ยเมื่อกี้บั๊กลงมาเหรอ เฮ้ยอีกคนหายไปไหนอะโซนจังเลย อีกคนหายเฉย เอ อ๋อตรงนี้ มามาตามฉันมาตามฉันมา ให้ไวให้ไว บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ ใช่หรือเปล่าวะลืมละเอ้ย แล้วเราจะปีนทำไม ตามมาตามมาแต่ฉันพาเก็บของ <laughs> เสบียง ฮารินินโอเคตรงนั้น ตามฉันมาอย่าช้าอย่าช้า จะย่อทำไมวิ่งมาก็ได้นะมันไม่มีใครแล้ว โอ้ พูดคุยกับทากะ คุณทากะครับ
生きてたか。
ยูกิโอะเขาช่วยเราไว้ทากะขอบคุณขอรับในท่าน
恩に来ます。
蒙古が来る。
พวกมองโกมาแล้วอยู่ไหนอยู่
ユナはどこだ？
川の向こうの一家を探しに行ったきり
ไหน นายไปตามหา ได้ตามครอบครัวในบ้านอีกฝั่งแม่น้ำ
帰ってきません。
何？
ยังไม่กลับมาเลยขอรับบัดซบ
戻るまで火を入れるな。
อย่าจุดไฟในเตาหลอมจนกว่าเราจะมา เอ้ยอยู่นะเอ้ย ลำบากแค่นี้แล้วตรงไหนอะ
きっと村に戻ってくる。
เรียบฝั่งแม่น้ำตรงนู้น บ้าจริง เสียเวลาคนทำมาหากิน อาย เอ๊ะดาวใจเราหมดละ ไอ้ไอ้ปอแปะดีกว่าใช้ปอแปะ อืม เจ้า มาอยู่ที่นี่
ジン、
จิน
こっち。
ทางนี้
火事場は火を入れられるぞ。
เราพร้อมติดเตาหลอมแล้ว
誰かを探しておるのか。
เห็นทากาว่าจะตามหาครอบครัวหนึ่งอยู่
しくじったよ。川の向こう岸で捕まっちまった。
ข้ามาช้าไปพวกมองโกได้ตัวไปแล้วอยู่อีกฟากแม่น้ำ
あの人たちはタカを弟子にしてくれた恩人なんだ。
พวกเขารับน้องข้าเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึก
ならば捨ておけぬな。
เราก็ไม่
行くぞ。
ละทิ้งพวกเขาไปกันเถอะ ปล่อยตัวประกัน
侍
ซามูไร
侍はどこだ。
ซามูไรอยู่ไหนบอกความจริงมา
お前の仲間をいたぶる。
แบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่าตะโกนนะครับอย่าตะโกนนะครับ
知らないよ。
พวกมันไปแล้วช่วยเราด้วย
お願いだから殺さないで。
อ่า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป นะจ๊ะอีกคนนึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยคานเข้าไป เนียน
うん。
โอเคขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ตรงนั้นใช่ไหม อ่ามันทำอะไรอ่ะ เข้าไปหล่อยไม่ได้ฮะ
お願い、やめて。
เฮ้ยเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันเห็น ฮึบ เอ้ยบล็อกได้ บล็อกบล็อกได้บล็อกได้ไปแล้วชาวบ้าน ไอ้บ้าเอ้ย ฉันผิดเองแหละที่สเตลแตก เอ้าประตูพัง หมดแล้ว
わけじゃない。
หมดแล้วใช่ไหม
こっちにいます。
ทางนี้
どうも
ท่านท่านช่วยชีวิตพวก
ありがとうございます。
まだ気を抜くでない。
เราไว้ ศึกนี้ยังไม่จบ
火事場まで行けるか。
เจ้าไปถึงโรงหลอมไวหรือเปล่าเจ้าค่ะข้าคงว่าเป็นเช่นนั้น
ええ、なんとか。
皆ついてまいれ。
ทุกคนอยู่ใกล้ข้าไว้ เข้าใจบ่ ไม่งั้นพวกเจ้าจะตาย
あの方は何者なの？
話せば長くなる。
殺し方がむごくて
โอเคมัน มันไม่เห็น
人じゃないみたい。
ตามมาเลย
そうかもね。
มันมันมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา เอ๊ะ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 ประจันหน้าตรงไหนอะเมื่อกี้ อยู่ดีมีคำว่าประจันหน้าขึ้นมา โอ้ยศพเต็มเลยอะ เห็นบ้าเอ้ย มันเดินตรวจตราทำไมแถวนี้ ปล่อยมันไปปล่อยมันไป เอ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  ฉันกลับมาแล้ว พูดคุยกับทากะ
姉さん、心配させやがって。
ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณสวรรค์ทำไมขอบคุณฉันนี่แหละ
火事場に火を入れろ。
蒙古が寄ってきます。
แล้วพวกมองโกเล่า
ここを打ち壊しはせぬであろう。
พวกมันไม่กล้าเสี่ยงทำอะไรที่นี่แน่ซึ่งมันฉวยโอกาสนี้ฆ่า
この利を逃してはないぞ。
その前に殺されるかも。
พวกมัน
いずれにせよ、
ถ้าอะไรสักอย่างไม่ว่าอย่างไรเราก็ยืนหยัดอยู่ที่นี่
ここで蒙古を迎え撃つ。
ปอแปะเลยปอแปะหนึ่งดอกปอแปะหนึ่งดอกครับพี่น้องฮึบฮึบฮึบตายไอตัวอ้วนนี่แหละอันตราย ฮึบ เฮ้อ ตาย ตัวธนู ปุ๊บ อ่าสองทีพอมันเข้าไปในบ้านคนหนึ่ง เอ้ยเอ้ยผิดดอก โอเคตายละเอ้ยใครเสียงใครเมื่อกี้โยโย่โยโย่ตรงไหนตรงโน้น เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
火事場に入られた。
ปล่อยหมามาอีกหมาไอหมาดำไอหมาดำ
止めろ。
ไอบ้าเอ้ยโดนกัด เอ้ยเฮ้ย โอเค ปัดป้องธนูได้ ปัดป้องดาบได้เหมือนกัน เออ กาแตกไปดิ เอาอะไรอะไรเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทันสวรรค์ อุ้ยฟันโดนอยู่หน้าเฉยเลยกูชิบหายแล้ว ฮึบเพื่อ ตาย เรียบร้อย ตายครับพี่น้อง บล็อกตาย เขาจะปวด เฮ้ยมาเยอะเกิน มาเยอะเกินอ่ะฮึบฮึบฮึบ เอ๊ะอะไร
竜兵だよ。火事場が囲まれた。早く殺さなきゃ。
พวกมันพวกเราต้องฆ่ามัน โดน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนไปไหนไปไปไหนจ๊ะ ตาย เจ้าอีกตัวหนึ่ง ตายซะ ตรงนั้นหรือ เอ้ยวืดวืดได้ยังไงอ่ะ ตาย โอเคหมดหรือยัง ชาวบ้านปลอดภัยดีอยู่ เฮ้ยตรงนี้ เออ เรียบร้อย ทำไมยังมีเสียงอยู่ ตรงนี้เหรอ ทันสวรรค์ ฮึบเฮ้ยฟันไม่โดน ตาย ฮึบ ตาย เฮ้ย ฮึบเฮ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหี้ย อีหมาดำอะอย่างเยอะเลยตายซะ เมื่อกี้เข้าในนั้นอีกตัวหนึ่งให้ไปไหนไอหมาดำอะ เออมันอยู่นะเออไอหมาดำไอเวรนี่ กำจัดขุนศึกของมองโก อยู่ไหนอะขุนศึก ตรงนั้นใช่ไหม โอ้โหเด้ง เอ้ยเดี๋ยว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 ขอขอขอเวลานอกขอเวลานอก ฉันบอกว่าขอเวลานอกฮึฮึฮึชอบใช้โล่เหรอชอบใช้โล่เหรอ ฮึบ โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ฮึบ เออเออเออตาย ไอตัวธนูตัวหนึ่ง โอ้โห ตัวธนูอยู่ไหนเมื่อกี้ตรงโน้น ไป คานมาทำไมคานมาทำไม อุ้ยเอาลูกธนูคืนด้วย สะบัดเลือดออก อย่างเท่
お侍様の戦い方じゃない。
โอ้โหข้าไม่เคยเห็นซามูไรสู้แบบนั้นเลย
何を申す。
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
お侍どころじゃないよ。
เจ้าน่ะเป็นมากกว่าซามูไร
このお方は蒙古を撃ち滅ぼすため、
เขาเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นขึ้นมาจากหลุมเพื่อล้าง
冥府から蘇った伝説の武者、クロード様さ。
ฆ่าล้างพวกมองโก
早く逃げましょう。
ตอนนี้เราควรไปซ่อนที่ไหนขอรับ
ならぬ。
ไม่ต้องซ่อน
火事場の火を焚き、
จุดเตาหลอมเสีย
再び小松が誇る武具を鍛えよ。
แล้วกลับไปทำอาวุธชั้นดีของโคมัตสึ
さすれば直ちに
นี่แหละวิธีที่เราจะสู้กับ
志村殿をお救いできよう。
เป็นวิธีที่เราช่วยท่านชิมุระกลับมา
伝説のクロード。
วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นเนี่ยนะ
悪くないだろ。
ถ้าว่าพวกเขาน่าจะชอบนะ ก็ไม่ได้แย่ ค้อนและเตาหลอม เสร็จสิ้น ได้รับแต้มเทคนิค หนึ่งแต้ม เอาไปอัพอะไรดีอะ ปราสาทคาเนดะ
侍は誉れを重んじると書で読んだ。
ข้าศึกษามาว่าซามูไรยึดในวิถีแห่งเกียรติยศ
それが己らと我らの違いよ。
ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในความแตกต่างทั้งหลายระหว่างเรา
うん。ならば、なぜ我が兵は背後から切られている。
กระนั้นเหตุใดไพร่พลของข้าถึงพบว่าพี่น้องพวกตนถูกแทงจากข้างหลังล่ะ
堺は決してさような手を使わん。
ท่านสาไคไม่ทาง เลือกใช้กลเม็ดเช่นนั้น
戦では化けの皮が剥がれる。
สงครามทำให้คนเราแสดงธาตุแท้ออกมา
ならば己は犬だな。
และ ทำท่านกลายเป็นหมา
首来の下地でしか動けぬ
ที่ลูกน้องเอ้ยลูกพี่ลูกน้องอย่างกุบไลไล่ไปย่ำยี่และปล้นชิงตามบัญชา
哀れで臆病な犬だ。
お前の老いも侍の道に背き、
หลานท่านผลักจากเส้นทางแห่งนักรบแล้ว
犬になるつもりのようだ。
เขาจะกลายเป็นสิ่งที่ท่าน ชิงชัง
止めたくば大元国に下るしかない。
เว้นแต่ท่านจะต่อสู้เพื่อสันติสุขร่วมกับจักรวรรดิของข้า
そして我らは
ข้าเอ้ย ท่านมิได้ต้องการพันธมิตรหรอก
本土襲来の手先となる。
ท่านต้องการทหารไว้โค่นอำนาจโชกุนต่างหาก
違うか。
考えておくことだ。
พิจารณาข้อเสนอข้าก็แล้วกัน
ただし急がねば己の
ช่วยให้หลานท่านกลับมามีเกียรติดังเดิมก่อนที่ความ
老いは道を踏み外すことになるぞ。
ขาด
それまで首がつながっていればな。
ของเขาอะไรสักอย่างและก่อนที่ข้าจะนำหัวเขามาฝาก
タカが仕事を終えるまで叔父上をお助けにはいけぬ。
ยังช่วยท่านลุงไม่ได้จนกว่าทากะจะทำงานเสร็จ
ユナに話を聞いてみねば。
ข้าควรไปถามอยู่นะว่ามีข่าวอะไรหรือไม่ เอ๊ะ เราอยู่ตรงไหนอะ ทำไมมันเงียบเงา โอ้ยชิบหายแล้วเสียดาย เผลอปลาทิ้งไปเฉยเลย ได้มาแล้ว โอเค ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องสีทองเหมือนกัน แปลว่านานแน่นอน เอาไว้ part หน้าดีกว่าเนาะคนนอนดู กับการที่ไปถามคุณยูนะว่าต้องทำอะไรต่อ
お侍、あなた様は鬼に勝てるとお思いですかな。
เข้าหมดเล่นตำนาน เขาไม่ได้อะ ไม่มีพี
奴らは四方から襲ってきます。
เอส เอ็น ตรงนั้นใช่ไหม เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ไม่อยากทำต่อเนื่อง มันนาน เดี๋ยวไปถ่ายรูปบนหลังคาดีกว่า ได้ไหมอะ ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายรูปบนหลังคานี่แหละ อืม ว่าไงดีแสงจันทร์อยู่ไหน ตรงนู้น
法師の道前様の噂聞いた？
เปิดกล้อง ชึบ ชึบ อ่า กด E นี่ไง นะครับ คนนอนดูทุกคน เป็นไงก็บ้างเข้ากับ part นี้ ถามเหมือนกันทุก part เลย ถามอะไรมากมาย ถามทำไมเนาะ ถามให้ผมถามเถอะ เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนท้ายคลิป คนนอนดูครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ